สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ เฮาสิกลับ
Can we look out for this bus, yeah?
เลย จ้าเย่
I'll look out for the bus while you do your filming.
เย่ สิกลับแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำทาง
About 3 or 4, about 3 minutes
ว่า เย่
if you want to get that bus.
ว่าเฮาอันนั้นเป็นจังใดแน่นำตามทางที่เฮามาเนาะ ว่าสวยงามจังใดแน่ว่าอุ้ยเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ว่าเป็นจังใดแน่เนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ว่าตามถนนหนทางว่ามาเป็นป่าเป็นเขาเป็นฟาร์มเป็นไดเนาะพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ให้พี่น้องได้เห็นความ ธรรมชาติของบ้านเมืองเขาเนาะพี่น้อง ความธรรมชาติของบ้านเมืองเขาเป็นยังไง เนาะ ไปลิงคำสวัสดีเฟิร์ส
Hmm?
คำสวัสดีเฟิร์ส สวัสดีครับ ข้าแต่เบิ่งรถไหม ข้าแต่เบิ่งรถแม่ผู้ใหญ่ก็ได้ ฝ่านำรถแม่ ได้สวัสดีครับเฟิร์สเด้อ สวัสดีครับ ไปพี่น้องไปนำกัน เขาก็จะมายืนถ่ารถเมล์เนี่ยพี่น้อง พี่น้องได้ฟังพาพี่น้องได้ฟังเสียงนกเสียง อัน ห้องแซวสะ3 โมงกว่าพี่น้องมืดแต่เลยตื้อ พาพี่น้องมาถ่ารถเมล์นำกัน โอ้ยน้องสมันล่ะ พี่น้องได้ยินเสียง นกเขาหรือนกอีหยังคือห้องใส่ หรือนกพิราบหรือนกหยังคือห้องแบบนี้ พี่น้องที่ไปรถเมล์จ้ะ ไปรถเมล์น้ำชนบทเพิ่น นี่ ไปรถเมล์นะคะ นี่ไปรถเมล์ พอละมากมากใหม่ มันเบิ่งงามดีนะพี่น้องในไปรถเมล์เพิ่น โอ้ยนกคือหลายโอ้ยกระรอก พี่น้องเห็นกระรอก นั่นน่ะกระรอกพี่น้องเห็นบ่ ได้ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ไอ้เรื่อง squirrel there
Hmm?
Squirrel there.
Where?
There see.
That bus? Yes, at the airport. We have one more drink in town. See where the bus is. I think the bus stop by the market, so we can walk. It'll up and round. We have one drink in Square Peg and then we'll go get the bus by the locals, okay?
Let's see.
I'm not going to walk miles to get anywhere. That's closest to the buses. Jet 2, Jet 2 planes. They not fly long distance though, so only fly to Europe.
นะบัน กลับมาหอดบ้านและจ้า บ่หม่มต้มไก่ กินแซ่บขนาดใดกับบ่หม่มปมต้มไก่อยู่บ้านคือเก่า บ่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะปลาหน่อยๆนึง สิไปกินอยู่ร้านเพิ่นก็ได้ ไปย่างมืดมือ พี่น้องเห็นบ่หมอนั่นสนามบินเพราะว่าทางไปมันต้องผ่านสนามบินพี่น้อง มันต้องผ่านสนามบิน เห็นสนามบินกะ อันผู้ใดเป็นคือจังข่อยแน่ ก้าวขาเข้าสนามบินน่ะเบื่อโลด ขี้ข้านอันอยากไปฮอดบ้านอยู่เด้ คันบ้าน ฮอดบ้านทันทีแล้วก็บ่เป็นหยังก้าวขาเข้าสนามบินน่ะเบื่อเบื่อขี้ข้านนั่งเครื่องบิน เบื่อ เบื่อแห้งกับเครื่องบินน่ะ สมัยก่อนโอ้ยคือจังมาคนมีวาสนาได้นั่งเครื่องบินเนาะ สมัยสมัยไผมีก็มีรถ มีวาสนานั่งเครื่องบิน ยังขา ยังเต่าของสนามบินมัน โอ้ย จักสิเช็คยังเช็คยังเช็คสารพัดสารเพ สารพัดเช็ค เพิ่นยังเป็นนางกินอยู่ข้างๆ เพิ่นกินไก่เพิ่นเฮ็ดไก่เพิ่นกิน กลับมากะเฮ็ดกินอยู่บ้านอีกเทื่อนึง ก็มากินต้มไก่กันนี่แล้ว สดร้อนๆนะพี่น้องเนาะ นั่งรถแล้วก็ เมื่อยๆแล้วก็มาสดต้มไก่ร้อนๆก็ว่าสั่นกับส้มตำเนาะ สองอย่างนี่แหละ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็จัดการเลย สดแต่น้ำ กินตอนก่อน ค่อย <coughs> มาฮอดสนามบินก็เลยถ่ายไปน้องเบิ่งว่าโอ้ ฮอดหม้องสนามบิน อันขี้คร้านขี้คร้าน อยากไปบ้านอยากไปอยู่แต่ คันว่าไปแล้วก็โอ้ยเบื่อสนามบิน เบื่อนั่งเครื่องบิน บ่แม่นหยังบ่ได้เบื่อสนามบินเบื่อนั่งเครื่องบิน เบื่อย่างไปเช็คหม้องหันไปเช็คหม้องนี่โอ้ย สารพัดสารเพก็เข้าใจอยู่ว่าเขาความปลอดภัยเนาะ <laughs> เข้าใจอยู่ ระบบความปลอดภัย แซ่บหลาย ต้มไก่ What's that?
Hmm?
Leave it on there.
Yeah.
Leave in the sink. Don't put anything in the bin yet, okay?
I can't leave it there. Oh.
ผู้ใหญ่ก็ได้เนาะลุกขึ้นก็โอ้อาอา ค่อยโต ลุกขึ้นของโอ้ว่าเคยโตบ่ได้ว่าสิเฒ่าปานนั้นพอสิ ลุกขึ้นก็สิฮ้องเออเอออา กลับมาหาของเฮาคืนพี่น้อง <laughs> จมมันไปไง ไปก็เห็นแต่ฟาร์ม เห็นฟาร์มก่อนนะพี่น้องฟาร์มอันช่วงนี้ฟาร์มก็ เขาก็สิเริ่มปลูกข้าวสาลีนะพี่น้องเนาะ เขาสิเริ่มปลูกข้าวสาลีอีก เพราะว่า เดี๋ยวว่าพ่อกวานไรพวกนั้นมันใหญ่แล้วก็ นั่นก็สิมาอีกแล้วก็จะปลูกดอกกุอันดอกเหลืองๆนะพี่น้องปลูกดอกเหลืองๆนะดอกน้ำมันน่ะนะ เขาก็หว่านดอกน้ำมันนั่นเต็มอยู่ เดี๋ยวก็สิเหลืองอลามเต็มทงเลยนะ พี่น้องเคยกินคำใหญ่ๆ เรื่องอารามเต็มทง ร่างหมอมันก็เฮ็ดอัน ส่วนดอกอัน ลาเวนเดอร์นะ ฟาร์มลาเวนเดอร์ คือจังหมองหมู่เขาอยู่เพิ่นกะเลี้ยงงัว งัวหลาย ฟาร์มเพิ่นใหญ่ ที่จังพี่น้องใน ได้เบิ่งคลิปได้แต่โดนๆข่อยก็ ไปอันนั้นก็ไปฟาร์มเพิ่นนั่นพี่น้อง ไป <coughs> เห็นเบิ่ง ให้เบิ่งฟาร์มเพิ่นน่ะใหญ่ขึ้นขนาดใด ใหญ่แฮง นั่นแหละพี่น้องกลับมาหม่องเฮาคือเก่าอีกรอบนึง <laughs> ไปหาเบิงพี่น้องไปหาย่างเที่ยวเล่นเที่ยวเบิงเที่ยว เพราะว่า แต่ละฤดูกาลมันก็งามบ่คือกันนะพี่น้อง ฤดูกาลนี่มันก็จะเมียน พอใบไม้โลนแล้วก็สิมันก็สิงามอีกแบบนึงเลยพี่น้องเมืองนี้เนาะ มันก็สิงามอีกแบบนึง กันว่า ฮอดอันสิฮอดเดือนสองเดือนสิฮอดเดี๋ยวก็สิงามอีกอย่างหนึ่งดอกซากุระก็สิขึ้นได้ปะนี่ ซากุระก็สิบานเต็มถนนหนทาง เนาะ ช่วงนี้ก็สิบ่มีดอกไม้ก็จะเป็นต้นไม้แห้งๆก็จะเป็นอีกงามแบบธรรมชาติอย่างหนึ่งสำหรับข่อยนะสำหรับข่อยก็จะว่างามอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเมืองเนี่ยเบอร์มิงแฮมพี่น้องเมืองเบอร์มิงแฮม คือจังก่อยไทยพี่น้องได้เบิ่งก็มีแต่ก่อสร้างเท่านั้นเลย ก่อสร้างนั่นก่อสร้างนี่ก่อสร้างตลอด บ่แม่นว่าบ่หันสิงามบ่นี่สิเป็นภูเขางามน้ำตกสวยบ่มีจ้า บ่มี มีแต่ก่อสร้างหันก่อสร้างนี่เห็นบ่ถึงจังพี่น้องสังเกตเบิ่งจะมีนำทางนะมีแต่ก่อสร้างเท่านั้นเลย ก่อสร้างทุกอย่าง แม้แต่ข้างโรงงานก็เฮ็ดอยู่นะพี่น้อง ข้างโรงงานก็เฮ็ดอยู่นะ ยังก่อสร้างเต็มทั่วเบอร์มิงแฮมน่ะ อัน ประกาศได้เลยเนาะผู้ใดอยากมาเฮ็ดงาน ผู้ใดอยากเฮ็ดงานก็ต้องมาอยู่เบอร์มิงแฮมนะพี่น้อง มาอยู่เมืองเบอร์มิงแฮม งานบ่อึด เขาแต่เฮาบ่เลือกงานงานบ่อึด เฮ็ดงานมีเงินมีทองแล้วก็กลับไปบ้านเฮาพี่น้องเนาะ คนเฮากันว่ามีเงินแล้วอีหยังก็ดี คันว่าบ่มีเงินน่ะ ถึงสิแต่งตัวงามปานใดก็บ่ดีคือเก่า เพราะว่าเขาก็สิว่าเอาไปอยู่เมืองนอกก็ได้จังซั่นก็ได้แค่นี้ คือมีแค่นี้คือมีแค่นั้น เขาก็จะบางสันนะ ถึงเขาจะกลับไปแบบ แต่งตัวโซมอก็มีเงิน เขาก็ว่าเขาดีนะ นั่นล่ะ แต่ณจุดแรกที่คนเขามองว่าอุ้ยไปเมืองนอกมั่งสันซี่ซี่นี่คือแต่งตัวซ้อมซ้ำซ้ำซ้อนั่นนะ คนก็จะมองซี่ คนกับบ่ได้มองว่า เขาแต่งตัวไหนเขามีเงินบ่นั่นน่ะ บางคนก็แต่งตัวแบบทับเจ้าของไปให้เลิศลังอลังการนั่นน่ะนั่นก็บ่ได้ว่าสิมีนะบางคนนะ แต่งตัวขึ้นซื้อว่ามันมาจากเมืองนอกก็ซื้อ ไปอยู่อันอาทิตย์หนึ่งงั้นก็ใส่หมดแล้ว นี่แหละบางคนก็แต่งตัวแบบโอ้สมโซเขาก็บ่แม่นนะพี่น้องมันแล้วแต่คนมักแต่งตัวบ่มักแต่งตัวขอแต่คือจังข่อยก็แต่งบ่ได้ไปแต่งตัวก็คือ แต่งสะอาดสะอ้านก็พอแล้ว ขอแต่ว่าทำตัวให้สะอาดสะอ้านไม่เหม็น คือจังแห้งก็พอแล้ว คันเป็นเด็กน้อยผู้สาวผู้แสผู้สาวก็อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคันมีงานมีการก็อีกเรื่องหนึ่งคันว่าไปก็จะไปนั่งอวดได้ตามมาจากเมืองนอกต้องแต่งตัวตลอดมันบ่สามารถบ่มีไปได้แต่งตัวตลอดดอก สุดท้ายก็เข้าระบบเดิมมานั่งแต่งตัวสิว่ามีเงินบ่นะสุดท้ายก็ว่าวนมาหาเงิน เธอมีเงินบ่แค่นั้นล่ะ มนุษย์นั่นแหละพี่น้องผู้ใดอยากมีงานผู้ใดอยากได้งานกะ เกิดว่ามีโอกาสมานะพี่น้องนะคอยอยากให้เลือกนะเกิดว่ามีตัวเลือกนะ เกิดว่ามีตัวเลือกกันว่าจะมาเลือกมาเฮ็ดงานกะมาเบอร์มิงแฮมสำหรับอังกฤษนะพี่น้องสำหรับคนอยู่อังกฤษนะมาเบอร์มิงแฮมอุตสาหกรรมเยอะแยะไปหมดเลย มีแต่โรงงานนะเฮ็ดตามมาสวยงามเขาก็ไม่ได้ว่าขี้เลก็ไม่ได้ว่าขี้เลขี้ริ้วขี้เลเขาอุตสาหกรรมสร้างหยังขึ้นมากับคนจองเต็มคือจังอันบ้านใหม่จะคอยให้พี่น้องได้เบิ่งเมืองใหม่เนาะเมืองใหม่จะให้พี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้อง คนจองตึมเลยเต็มหมดแล้ว เขาไม่ได้ขายราคาแพงนะ เขาขายราคาที่ว่าอันคนจนคนอยากคนจนเขาอยู่ได้นะ รัฐบาลมันซอยเรื่องของรัฐบาลมันซอย ก็ยังแบบพาพี่น้องไปเบิ่งก็จะเป็นไฮ่เป็นทงไฮ่ทงนา บ่มีน้ำตกบ่มี ภูเขา ก็อยากเห็นก็ไปเที่ยวเมืองอื่นก็เป็นต้นสกอตแลนด์ที่พี่น้องสวยงามอีหลีอันนั้นน่ะ สวยงามอีหลีฝรั่งเศสเป็นนั่นน่ะ งามอีหลี หรือไปลอนดอน ลอนดอน นั่นแหละพี่น้อง หรือเมืองไหนเมืองหนึ่งในอังกฤษน่ะก็งามเยอะแยะกันว่าขึ้นชื่อว่าเมืองงามอะเนาะ แต่ว่าเบอร์มิงแฮมกับบ่ได้ว่าขี้ร้ายนะเพียงแต่ว่ามันเป็นเมืองอุตสาหกรรม เป็นเมืองอุตสาหกรรม ผู้ใดอยากมีเงินกลับมาเมืองนี้เด้อจะมีงานเฮ็ด คันว่าบ่เลือกงานบ่อึดแต่งานสิเฮ็ด กลับมาจาก ออกไปข้างนอกใหม่ๆกลับมากินข้าวเว้าเมากัน <laughs> เพราะว่า พาไปเบิ่งมากก็จะบ่แม่นมีหม่อง สายที่ตื่นตาตื่นใจก็จะเป็นว่า มีแต่ต้นไม้บ่มีใบแล้วก็จะมีทางแล้วก็มีฟาร์มแล้วก็มีแต่ก่อสร้างเต็มถนนหนทาง มีแต่ก่อสร้างพี่น้องนั่นล่ะ แล้วโรงงานเต็ม ออกไปทั้งปุ่นออกไปทางหันปุ่นโรงงานบ่ค่อยหลาย เข้ามาทั้งพีนะพี่น้องโอ้ยเต็มหมดเลย มีแต่โรงงานเท่านั้นเลย โรงงานหมด นั่นแหละพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางมานี่ พาไปเบิ่งทั้งนอกพายางไปยางเล่นทั้งนอกแล้วก็เข้ามากับมากินต้มไก่ต่อ ไปกินกับข้าวแพงๆแล้วก็บอกแล้วต้มไก่นั่นแหละพี่น้อง โอเคจ้าสวัสดีค่ะ